เอ้
เพื่อน
เอ้ เอ้อะดิ้งดิ้งดิ้ง
มีนมีนมีน
อะดิ้งดิ้ง
น้องมินมีน
ไหนคะ
โอ้โห
อะดิ้ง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  เฮ้ย ไม่ใหญ่ยังไง
เนี่ย ย่ำขึ้นมาบ้างก็สิละเมอนอดเลยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าละมือ จ๊ะเอ๋
นั่น เออ
เอา ไอ้คู่เลยเด้อคู่เลยเด้อ
เอา คู่ใหญ่ละบาทที่นี่
เอาตายฮะ
มีนมีนครัว
อันน้อย อันน้อยน้อยน้อย
มิลิน ป้าน้องบอดไว้เนาะ
น้อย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 นี่น้อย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 น้อยน้อย
เพื่อน
เอ้ยว่าหัวว่าหัว
น้อยน้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อย ฟอนเร็วฟอนเอาฟอนหวานหวานเอาชามินฟอนหวานหวาน เอาชามินฟอนหวานหวาน เออฟอน
เดือนหน้าก็จะครบหนึ่งปีแล้วเนี่ย
ฟอน
แบบเร็ว
น้อยน้อยน้อยนี่น้อยน้อย น้อย
เหม็นยาสลบ
น้อยอะตบ อะตบมือ อะตบมือสิ ตบมือให้ลุงหน่อย
เพื่อน
จมเลยเด้อ หนหวยเลยเด้อ หนหวยเลยเด้อ หนหวยเลยเด้อพี่
เดี๋ยว
เพื่อนฟอนเออ
น้อยนี่น้อยนี่น้อยอาจิว
ไปกระโดด
อาหาร
นั่น นั่น
อุ้ยคนนี้มั่ว
โอ้
คนนี้มั่ว
โอ้โหโห จะห้าไม่ได้เดี๋ยวน้องเป็นปาก
เออน่ะเออน่ะ
กินไร
หัวน้องนะคะ
กินไรเป็นไอ
พอก่อนพอก่อน
อ่ะนั่งนั่งพักก่อนอย่าบืนไป